อริยสัจจากพระโอษฐ์ ภาคปลาย หน้า หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า เรื่อง กรรมเก่ากรรมใหม่ และวิธีดับกรรม ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงซึ่งกรรมทั้งหลายทั้งใหม่และเก่า กรรมนิโรธ และกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา ภิกษุทั้งหลาย กรรมเก่า เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อันเธอทั้งหลายพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่า อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้น อันปัจจัยทำให้เกิดความรู้สึกขึ้น และมีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่ากรรมเก่า ภิกษุทั้งหลาย กรรมใหม่เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลกระทำกรรมด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ในการบัดนี้ อันใด อันนี้เรียกว่ากรรมใหม่ ภิกษุทั้งหลาย ความดับแห่งกรรมเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลถูกต้องวิมุตติ เพราะความดับแห่งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม อันใด นี้เรียกว่ากรรมนิโรธ ภิกษุทั้งหลาย ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งกรรมเป็นอย่างไรเล่า ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งกรรม คืออริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเอง ได้แก่ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งกรรม ภิกษุทั้งหลาย ด้วยประการดังนี้แล เป็นอันว่า กรรมเก่าเราได้แสดงแล้ว แก่เธอทั้งหลาย กรรมใหม่เราก็แสดงแล้ว ความดับแห่งกรรมเราก็แสดงแล้ว ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งกรรม เราก็แสดงแล้ว ภิกษุทั้งหลาย จิตอันใด ที่ศาสดาผู้เอ็นดูแสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงกระทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจอันนั้นเราได้ทำแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายนั่นโคนไม้ทั้งหลาย นั่นเรือนว่างทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงเพียรเผากิเลส อย่าได้ประมาท พวกเธอทั้งหลาย อย่าได้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจ ในภายหลังเลย นี่แลเป็นวาจาเครื่องพร่ำสอนพวกเธอทั้งหลายของเราเอวัง
นี้ทำให้เราได้ทราบว่าเรื่องของกรรมเก่าก็คือตัว กายวาจาใจนี่เองคือตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เป็นองค์ประกอบที่เป็นตัวเราอยู่ทุกวันนี้ท่านเรียกว่ามันเป็นกรรมเก่า อันบุคคลทั้งหลายพึง เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งขึ้น เป็นสิ่งที่มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ ธรรมชาติก้อนกายอันนี้ กายใจอันนี้ รับรู้อารมณ์ต่างๆได้ มองให้เห็นว่ามันเป็นเพียงธรรมชาติอันหนึ่ง ที่เกิดจากการกระทำของเราตั้งแต่ในอดีต มา ทำให้ก่อเกิดเป็นอัตภาพร่างกายอันนี้ ส่วนกรรมใหม่ก็คือการกระทำของเราทางกายวาจาใจณปัจจุบันนี้ อันนี้ท่านเรียกว่ากรรมใหม่ ตัวกรรมใหม่ถ้าประพฤติปฏิบัติ ตามทางที่ถูกต้องคือมรรคมีองค์แปด ก็จะกลายเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมนั้น ไม่ใช่ไปปฏิบัติตาม ความเห็นอื่นๆที่ บางครั้ง ในสังคมเราก็ เดินไปตาม หลากหลายความเห็นไป สะเดาะเคราะห์บ้างไปทำโน่นทำนี่บ้าง ตามความเห็นของบุคคลทั่วไป ซึ่งท่านบอกอันนั้นยังดับกรรมไม่ได้อย่างถาวร การที่จะดับกรรมอย่างถาวรก็คือมาสร้าง กรรมที่เรียกว่ากรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม ด้วยการประพฤติกายวาจาใจให้ถูกต้อง ตรงตามทางมรรคมีองค์แปด การมีความเห็นที่ถูกต้อง คือเห็นการเกิดการดับ การมีความคิดที่ถูกต้องคือละความคิดในทางการพยาบาทเบียดเบียนการมีวาจาที่ถูกต้องการไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด การทำการงานถูกต้อง คือการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม การเลี้ยงชีวิตที่ถูกต้อง ก็คือการเลี้ยงชีวิตที่ ไม่เป็นไปเพื่อการเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น การมีความพยายามที่ถูกต้องพยายามที่จะละอกุศลในใจพยายามที่จะสร้างกุศลในใจให้เกิดขึ้น การมีสติถูกต้อง ด้วยการละความเพลินในอารมณ์ต่างๆพยายามตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ หรือการมาเจริญสติปัฏฐานสี่นั่นเอง การมีสมาธิความตั้งใจมั่นที่ถูกต้อง ก็คือการที่เราตั้งใจ เพียรทำซึ่งมรรคมีองค์แปดข้อใดข้อหนึ่ง ก็ชื่อว่าเรามีความตั้งใจมั่นที่ถูกต้อง ด้วยการกระทำแปดอย่างเหล่านี้ จะเป็นเหตุให้ เราเข้าถึง ความดับแห่งกรรมพ้นจากกรรมทั้งหมดได้ไม่ว่าจะเป็นดีจะเป็นชั่วก็ตาม และเราก็พ้นจากการเกิดได้นั่นเองถ้าพ้นจากการเกิดได้ความแก่ความตายก็ไม่มี ก็เรียกว่าบุคคลนั้นเข้าถึงกรรมนิโรธ ความดับของกรรมที่ท่านตรัสว่าบุคคลนั้นสัมผัสวิมุตติ สัมผัสวิมุตติหมายถึงวิมุตติหมายถึงสภาวะที่ ไม่เกิดไม่ตายไม่เกิดแก่เจ็บตายบุคคลนั้นเข้าไปสัมผัสได้ ก็ด้วยการดับซึ่งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เหมือนกับความเบา เราแสวงหาไม่ได้ นอกจากการที่เราจะปล่อยวางของหนักถ้าเรายังถือของหนักอยู่แล้วเราจะวิ่งหาความเบามันก็หาไม่ได้ หน้าที่ของเราคือปล่อยวางของหนักปล่อยวางกรรมคือการกระทำทางกายวาจาใจ พยายามที่จะ ละความอยาก ในการที่จิตเข้าไปแสวงหาอารมณ์มันเป็นกุศลก็ตามอกุศลก็ตาม พยายามตั้งอยู่กับปัจจุบัน และเมื่อตั้งอยู่กับปัจจุบันได้ ค่อนข้างเป็นปกติแล้วก็ให้พยายามเห็นปัจจุบันนั้นเกิดดับ และปล่อยวางปัจจุบันอีกทีหนึ่ง ก็เท่ากับว่าผู้นั้นปล่อยวาง การกระทำทางกายทางวาจาทางใจได้อย่างสมบูรณ์ ก็สามารถ เข้าไปถูกต้องหรือสัมผัสวิมุตติ หรือนิพพานได้ อันนั้นก็คือที่สุดของทุกข์ พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย ตลอดกาล การที่ได้การเกิดทุกครั้ง จะเป็นไปเพื่อความแก่และความตายถ้าเราต้องการการเกิด สิ่งที่เรา ต้องการด้วยก็คือความแก่และความตายเราต้องยอมรับในตรงนั้น แต่ถ้าเราไม่ต้องการความแก่และความตายก็ต้องแก้ปัญหาตรงที่ไม่เกิด พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราจึงให้ ละการเกิด การเกิด ในอัตภาพร่างกายก็มีด้วยการเกิดของจิต จิตมีการเกิดอยู่ตลอดเวลาเป็นวัฏฏะ การเวียนว่ายตายเกิดของจิตภายในใจของเรา ท่านจึงให้มัน ละความเพลินในอารมณ์พยายามตั้งไว้ซึ่งความเป็นปัจจุบัน ด้วยการทำเท่านี้ก็จะเป็นเหตุให้เราเนี่ยพ้น จากความเกิดแก่เจ็บตายได้